โรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านศาลามะปราง ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ลักษณะภูมิประเทศที่ตั้งของโรงเรียนอนุบาลศรีบรรพต พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเนินสูง ลักษณะดินเป็นดินร่วนปนทรายและมีลูกรัง ทำให้ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ และน้ำที่มีอยู่ซึ่งเป็นบ่อน้ำตื้น ดังนั้นในบางฤดูอย่างเช่นฤดูร้อน ก็จะมีน้ำดื่มน้ำใช้ไม่ค่อยเพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำของนักเรียน ซึ่งน้ำที่ได้มาจากน้ำบ่อตื้นบ่อนี้ ก็จะนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภค นำไปปรุงอาหารให้แก่นักเรียนได้รับประทาน และเป็นแหล่งน้ำที่ชุมชนในพื้นที่ได้เข้ามาขอใช้น้ำในบ่อน้ำตื้นของโรงเรียนด้วย ทำให้ในบางครั้งโรงเรียนจึงเกิดการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ โรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตที่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องของการใช้น้ำมาเป็นระยะเวลานาน แหล่งน้ำที่นำมาอุปโภคบริโภคเป็นน้ำประปาจากบ่อน้ำผิวดินหรือบ่อน้ำตื้น ซึ่งมีปริมาณน้อย ทางโรงเรียนยังต้องใช้ร่วมกับคนในชุมชนข้างเคียงประมาณกว่า 300 ครัวเรือน ทำให้ในบางครั้งมีน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ทางกลุ่มอีซูซุในประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญเรื่องปัญหาการขาดแคลนน้ำของโรงเรียนทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว ได้รับทราบปัญหาเรื่องโรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตขาดแคลนน้ำ จึงได้ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ลงสำรวจพื้นที่เพื่อมาขุดเจาะน้ำบาดาลและโรงกรองน้ำสะอาดมาตรฐาน OR ให้กับโรงเรียน กลุ่มบริษัทอีซูซุจึงได้ส่งทีมสนับสนุนลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เพื่อดำเนินการสำรวจและวางแผนแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และได้เริ่มขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลจนแล้วเสร็จ และได้ส่งมอบโดยกลุ่มอีซูซุในประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และมิสเตอร์ฮาจิเมะ มาจิมุระ รองประธานบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทย พร้อมด้วยคณะบริหารจากกลุ่มบริษัทอีซูซุ เดินหน้าติดตั้งอุปกรณ์ขุดเจาะน้ำบาดาลแบบครบวงจร พร้อมระบบน้ำดื่มสะอาดมาตรฐาน OR ให้แก่โรงเรียนอนุบาลศรีบรรพต ภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 นำโดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 นายอำนาจสุทิน นายอำเภอศรีบรรพต นายสุทธิชัยรักเกื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุง นายวุฒิไกรเลื่อนแป้น นางสาวกรวิกาหนุนอนันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีบรรพต เข้าร่วมในพิธีมอบโรงน้ำดื่มในครั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลศรีบรรพตได้ให้นักเรียนแสดงความสามารถในการแสดงโชว์พิธีเปิดงาน ด้วยการแสดงรำมโนราและการแสดงบรรเลงดนตรีไทย ซึ่งได้รับคำชื่นชมและเป็นที่ประทับใจของแขกที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง หลังจากทางกลุ่มอีซูซุในประเทศไทยได้มอบโครงการให้น้ำเพื่อชีวิต ทางโรงเรียนจึงได้จัดการบริหารน้ำในการให้นักเรียนได้ใช้อุปโภคและบริโภค โดยให้นักเรียนใช้ขวดใส่น้ำเพื่อนำกลับไปดื่มในห้องเรียน ทำให้นักเรียนได้เรียนได้เต็มเวลา ไม่ต้องเสียเวลาเรียนเพื่อขออนุญาตออกไปดื่มน้ำ และใช้น้ำในการอุปโภค ได้แก่ การประกอบอาหารในรายวิชาการงานอาชีพ กิจกรรมประกอบอาหารของกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นต้น สรุปผลจากการได้รับโรงกรองน้ำและบ่อน้ำบาดาล ในโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต ทำให้โรงเรียนมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอสำหรับนักเรียนได้ใช้ดื่มและใช้น้ำในการประกอบอาหารในโรงเรียน และบริการชุมชนใกล้โรงเรียนประมาณ 300 หลังคาเรือนได้อย่างเพียงพอ ทำให้นักเรียนได้มีน้ำดื่มที่สะอาด และนักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และช่วยให้โรงเรียนกับชุมชนได้มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน